สวัสดีครับ Eddd The snap ครับ วันนี้เราจะมาถ่ายภาพสินค้าด้วยแสงธรรมชาติกัน ช่วงนี้หลายๆคนก็จะเริ่มขายสินค้ากันทางอินเทอร์เน็ต วันนี้ผมก็เลยจะมาทำ trick เล็กๆน้อยๆในการที่จะเลือกแสงในการถ่ายภาพ ผมขอเริ่มด้วยแบบว่าไม่ใช้อุปกรณ์ในการสร้างแสงก่อนนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนประหยัดก่อน ก็คือจะใช้แสงธรรมชาติอย่างเดียวเลยสำหรับใครที่มีบ้านแล้วแบบมีกระจกครับเลือกมุมนั้นในการถ่ายเลยครับ ถ้ามีม่านก็ดี กรณีที่ไม่มีม่านเรามาใช้วิธีการตามนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์วันนี้ที่จะต้องใช้นะครับ อย่างแรกคือ หนึ่ง ท่อ พี วี ซี ไม่ใช่ กระดาษไขครับ นะครับสองเทปกาว สาม กระดาษเงินที่กระดาษเงินทำฝีมืองานฝีมือครับ กระดาษเงินกระดาษทองอะไรเงี้ยฮะไม่ใช่กระดาษเงินกระดาษทองที่เอาไว้เผานะฮะคนละอันกัน แล้วก็อันนี้ ฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวอ่ะเดี๋ยวผมขอเวลา จัดเตรียมสถานที่สักแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมเดี๋ยวผมจะเอาม่านออก เพราะว่า บางเผื่อว่าบางบางท่านเขาไม่ได้มีม่านอ่าโอเคแสดงเสร็จแล้วครับ เราใช้กระดาษไข แปะเข้ากับกระจกนะครับ เพื่อที่จะให้กรองแสงจากข้างนอกมาเพื่อเราจะได้ถ่าย เพื่อเราจะได้ถ่ายเพี้ยนไปหน่อย เพื่อเราจะได้ถ่าย หลังขาว งานของเราสมมติผมอันนี้เป็น product ที่จะถ่ายนะ ให้งาน product ของเราเป็นแบบหลังขาวเพื่อเอาไปทำ อะไรก็แล้วแต่และให้แสงมันสวยๆด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเปิดกระจกไปเลยเนี่ย แสงมันจะเข้ามาแรงมาก มันก็ทำให้แบบว่างานมันไม่ค่อยสวยนะอ่าโอเค ก็ เอาชิ้นงานเราวางปุ๊บแปะโค้งๆนะครับ ทิ้งระยะโค้งๆนิดนึงเพื่อจะได้ไม่เกิดเป็นฉากหลังที่เป็นฉากขึ้นมา มันจะเป็นเส้นข้างหลังอีก เราก็ทำงานยากขึ้น ทีนี้ก็เลยทำให้เป็นแบบโค้งๆวางโป๊ะลงไปครับผม ต่อไปนะครับก็จะทำในส่วนของ Reflect ก็คือใช้ฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวกับ แผ่นกระดาษเงิน ก็เอามาแปะเข้าหากัน เสร็จแล้วครับ สำหรับกล้องใคร ที่เป็นมือถือเนี่ยครับมันจะมีโหมด Pro อยู่สมัยนี้ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ทุกๆเครื่องแล้วล่ะ ถ้าเกิดไม่มีโหมด Pro ก็ใช้แบบแบบเดิมนะครับ ที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้ก็คือการดันบวกขึ้นไปว่าให้มันเป็นสว่างขึ้น อันนี้เราใช้โหมด Pro นะครับ ไปที่ตัวค่าบวกลบ คุณลองเอาไปเทียบดูว่า เฮ้ยฉันจะบวกหรือฉันจะลบดี ให้มันสว่างขึ้นไป ให้มันสวยๆอย่างที่เราต้องการนะ ของผมผมตั้งไว้เลยนะ ผมตั้งไว้บวก หนึ่งจุด เจ็ด ก็แล้วแต่ว่าอันนี้มันอยู่ที่ว่าสภาพแสงของแต่ละคนนะครับ วิธีการถ่ายง่ายๆก็คือเรา ตั้งวัตถุ ให้มันอยู่ใกล้ช่วงโค้งนะครับ แล้วก็ เล็งกล้อง และถ่าย นะครับ ส่วนสมมุติว่ามันเป็นวัสดุวัสดุไหนล่ะวัตถุ อ่ะสมมติเป็นตัวนี้มันสูง เราถ่ายอย่างนี้อาจจะไม่ได้เต็ม อย่าลืมว่าเราสามารถพลิกกล้องได้นะครับ อันนี้หลายๆคนบางทีก็ลืมทำแล้วก็เอากล้องแล้วก็พลิกลงได้นี่หว่า ก็พลิกกล้องลงนะครับ แล้วก็เล็ง แล้วก็ถ่าย โชว์มาได้แล้ว ทีนี้ อันนี้ไว้ทำอะไรนะครับ ของผมมีสีเงินและสีขาวอย่างละด้านนะครับ เราถ่ายปุ๊บเนี่ยภาพที่ได้มา มันจะเกิดเงาด้านหน้าค่อนข้างจะมืดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับ ตบแสงที่มันสะท้อนเข้ามาเนี่ยกลับเข้าไปหาชิ้นงานเพื่อให้เกิด ความสว่างด้านหน้าเข้าไป ตอนนี้ผมทำงาน ผมตีซะว่าผมทำงานคนเดียว ผมก็จะไม่มีคนมาช่วยจับ แล้วก็หาอะไรก็ได้ครับมาพิงหลัง ปึ๊บ พิงหลัง เสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แมวสไลด์ลงของพวกอย่างเงี้ยมันจะลื่น ก็หาอะไรมาดันข้างหน้านิดนึงเป็นวัสดุแบนๆเตี้ยๆนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปบังตรงแสงเข้า อ่า ก็มาดัน เถิบเข้ามาใกล้ๆครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง มันคือแหล่งสะท้อนแสง ฉะนั้นเราต้องใช้ความใกล้เข้าไปสักนิดนึง อืม เราก็จะได้แสงเข้าไปด้านหน้าแล้ว ทีนี้เราจะเริ่มถ่าย สำหรับกล้องใครที่ปิดระบบสแกนบาร์โค้ดได้ก็ปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเราถ่ายมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วบาร์โค้ดของมัน อ่า แต่ผม ผมขอข้ามไปแล้วกันนะ เพราะผมขี้เกียจไปหาโหมดมัน โอเค ผมก็ได้แล้ว ผมก็เราก็เล็งมุมที่มัน ดูว่าเราจะสามารถสื่อตรงไหนได้ดีที่สุดนะครับ อ่า ได้แล้ว นี่อย่างนี้ หรือถ่ายแนวนอนก็ได้ มันใกล้ไปเอาออกมาหน่อย ปึ๊บ นี่ โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยแสงสะท้อนเข้ามันไม่พอ เปลี่ยนมาใช้ด้านนี้เลยครับ ด้านที่เราทำไว้นะครับ เป็นด้านสีเงิน การสะท้อนแสงก็จะแรงกว่าเดิม อีกเท่าตัวหนึ่งเลยล่ะ พูดง่ายว่าเหมือน มันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กลับไปก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ ถ้าเป็นสีด้านสีเงินนะ อ่า ผมลองถ่ายด้านสีเงินดู อันนี้เป็นโหมดโปรอยู่นะครับ ก็คือจะล็อกค่าแสงเท่าๆเดิมหมดเลย อืม งานมิติมันก็จะอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าส่วนที่มันเป็นโค้งของขวดเนี่ยมันจะสะท้อนหนักขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย มา ทีนี้ต่อไปนะครับ เรื่องที่เราต้องระวังคือ สินค้าที่เรานำมาถ่ายเนี่ย บางทีมันมีฝุ่น เราเช็ดฝุ่นออกก่อนนะครับทำความสะอาดสินค้าเราให้ดีที่สุดก่อน เพื่อจะได้ออกมาเป็นดีที่สุด เพราะว่าการที่ไปรีทัชมันรีทัชได้ การไปเก็บอะไรพวกนี้มันทำให้เพิ่มขั้นตอนโดยใช่เหตุอ่ะ เออ เราก็เช็ดมันไปให้เรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวผมเช็ดก่อน อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ หันโลโก้เข้าหาเรา ปั๊บนี่ถอยมาหน่อยนึง ตั้งฉากเลยโอ้ยังกระแสงสาดเข้าไป พยายามถ่ายภาพระดับ สายตาหมายถึงสายตาของ เหมือนว่าวัตถุมันมองมาหาเราอะแล้วก็สายตาของวัตถุมันมองมาหาเรานะแล้วก็ต่ำลงไปนิดนึง อ่านี่ผมก็จะ สังเกตว่าผมจะไม่ได้วางปะทะเข้าไปตรงๆนะครับผมจะวางปะทะเฉียงๆนิดนึงนะครับ อ่าแล้วผมจะเริ่มถ่าย อืมแล้วเรายกขึ้นมานิดนึง ถ่ายเพื่อให้เห็นด้านบนด้วย ให้ดูว่ามันเป็นทรงกระปุกยังไงนะครับ อ่าทีนี้มีเทคนิคหนึ่งคือในโหมดโปรเนี่ยเราสามารถเลือกเพิ่มจุดตัดเก้าช่องให้มันแสดง ถามว่าจุดตัดเก้าช่องคืออะไรคือการที่ แบ่งส่วนของภาพเป็นสามส่วนหรือเก้าส่วนเนี่ยครับแล้วเอาสินค้าของเราไปวางตรงจุดตัดต่างๆ จุดที่มันเป็นจุดตัดของเส้นกากบาทเนี่ยอ่ะนี้ มันก็จะมีจุดตัดขึ้นมาตามหน้าจอเราเป็นเส้นๆๆนะครับเราก็เอาสินค้าเราไปวางตรงนี้ อันนี้เป็นการถ่ายสินค้าแบบ ชิ้นเดียวโดดๆเพื่อที่จะ เอาไปทำลงกราฟิกอื่นก็คืออยากถ่ายได้หลังขาวแหละฉะนั้นเล่นตรงกลางไว้ตลอดครับไม่ต้องไปคิดมาก เส้นจุดตัดเก้าช่องนะครับเปิดไว้ก็ดีครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราไม่โดนหลอกด้วยพวก tool ต่างๆของหน้าจอ ดูเส้นมันว่าไม่ให้โดนหลอกนะเราต้องอยู่ตรงกลางอ่ะตรงกลางอยู่ตรงนี้ โชว์ได้แล้ว ต่อไป เป็นการ เลือก prop เข้ามา ถ่ายกับสินค้า เราจะมีเกณฑ์การเลือกยังไงอ่าเอางี้ สินค้าคุณสื่อถึงอะไรคุณก็เอา prop ที่มันสื่อถึงสิ่งนั้นเข้ามาอย่างเช่นอืมอ่ะอันนี้ ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวถูกปะมันก็ควรจะเป็นอะไรที่แบบ ดูนุ่มๆอ่อนหวานนะครับผมก็เลือกตัวนี้วางปั๊บ prop ที่ผมจะเลือกใช้ผมอาจจะเลือกเป็นใช้เป็นดอกไม้หรือเป็น ผ้าขนสัตว์อันนี้แต่ว่าผมขอเลือกดอกไม้ดีกว่าผมมีช่อดอกไม้อันนึง ผมจะวางยังไงเดีย วางอย่างนี้ เลือกอย่าให้แสงมันหลุดนะครับเราเราสามารถ เร่งภาพที่มันมืดไปนิดนึงอ่ะขึ้นมาได้แต่เราไม่สามารถที่จะดึงภาพที่แบบมันสว่างขาวโอเวอร์หลุดไปแล้วอ่ะหมายถึงขาวจนแบบไม่เห็น detail อะไรอีกแล้วเราไม่สามารถที่จะดึงมันกลับลงมาได้นะฉะนั้นถ่ายให้มันแบบ มืดๆไปนิดนึงอ้าวเด้งอีกแล้ว ป้าบก็ให้ เรียบร้อย อ่าทีนี้ลองอย่างอื่นสิลองอย่างอื่นสิ เฮ้ยวันนี้ผมจะขายเครื่องมือช่าง นี่เลย พลั่วเสียมและ ที่เกาหลังทีเนี้ย เครื่องมือทำสวนนึกถึงอะไรอ่ะนึกถึงดินนึกถึงหิน เฮ้ยหินผมเอา background หินมาใช้ดีกว่า แสดง ใช้อันนี้เป็นหินกาบนะฮะ สาธุไม่ใช่หินกาบก็คือหินดินดานนั่นแหละก็คือเราไปซื้อตามร้าน จัดสวนเขาจะมีขายอยู่อ่าแล้วก็ วางอุปกรณ์ลงไป ทีนี้ระวังนิดนึงว่า ไอเนี่ยมันดำ หินก็ดำ ทำไงดี เปลี่ยนหินดิ เอออันนี้ไม่ได้ ปิ้งยังกระเสกเราก็เลือกหินที่เป็นสีไม่มีความเป็น texture ของสีอื่นๆซะหน่อยนะอันนี้วางลงไปครับ จัดเรียง อันนี้เอาออกก่อน ตัวเนี้ยไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าอันเนี้ย ผมจะถ่ายลงไปตรงๆ นะครับ ทีนี้เวลาถ่ายภาพอ่ะกล้องมันจะโดนสีดำหลอกแน่ๆมันจะพยายามเร่งให้มัน ขาวขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดโปรทุกอย่างมันจะล็อกนะก็ก็จบตรงนั้นไป ถ่ายเจาะ detail มันด้วย ถ่ายแบบเจาะ detail จะทำให้แบบเฮ้ยชิ้นงานมันดูน่าสนใจมากขึ้น อ่าเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้เป็นไงบ้างครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเลือกแสงโดยที่ พูดง่ายว่า ก็มีลงทุนกระดาษ กระดาษฟิวเจอร์บอร์ด พวกอย่างเงี้ยมันก็ หาซื้อทั่วทั่วไปเราไม่ได้ซื้อไฟอะไรพวกนี้นะครับ มาในการจัดแสงทีนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่า พวก วัตถุมันวาว อันนี้ยาก คือเวลาเราถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสะท้อนเข้าหมดเลย ทีนี้ผมขอไปคราวหน้านะครับจะมีเทคนิคในการถ่ายวัตถุมันวาวแต่คราวนี้จะต้องเข้าเรื่องของการจัดแสงแล้วถ้าไงแล้วถ้าชอบฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคราวหน้าเรามาดูกันว่าจะถ่ายวัตถุมันวาวกันอย่างไรวันนี้หวังว่า สิ่งที่ผมแนะนำไปเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ในการเอาไปถ่ายสินค้าเพื่อทำให้สินค้าคุณขายดีขึ้นนะครับอย่าลืมว่าสินค้าของเรามันจะต้อง ขายตัวมันเองให้ได้ด้วยภาพของมันมันไม่สามารถที่จะไปอธิบายให้ทุกคนได้ว่าสินค้าเราเป็นยังไงพยายามสื่อด้วยภาพออกไปให้ดีที่สุดนะครับอย่างน้อยวิธีการเลือกแสงหรือการใช้พ็อปอะไรพวกนี้มันก็ทำให้สินค้าคุณน่าสนใจขึ้นมาแล้วคงจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วคราวหน้าเรามาเรื่องนี้กันเนาะวันนี้ลาไปก่อนครับ Eddd The snap สวัสดีครับบ๊ายบาย